งั้นปรัชญาของกรรมได้ให้ความเข้าใจที่งดงามที่มันเตือนใจเราอะเนาะ ว่าไม่ว่าเธอทำสิ่งใด เธอย่อมได้รับสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สะท้อนกลับมา นั้นในตรงนี้เราถึงบอกว่าต่อให้เป็นแค่เศษฟางถ้าหากว่าเธอขโมย <laughs> เศษฟาง <laughs> มันก็จะไม่ต่างอะไรหรอกนะกับสิ่งที่เธอขโมยอะไรที่ใหญ่โตกว่านั้น เพราะว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือการลักขโมย มันไม่ได้เหมือนกันตรงเศษฟางหรือว่าทองคำเนาะแต่สิ่งที่เหมือนกันในพฤติกรรมที่เธอกระทำก็คือการลักขโมย และการลักขโมยนั้นก็จะกลายเป็นบางสิ่งที่อยู่ในตัวเรา แล้วถ้าสิ่งนี้ได้ถูกทำแม้เพียงครั้งเดียวนะน้อยนิดนะมีระดับแค่เหมือนเศษฟางหรือแค่แบบดอกหญ้าเลยน้ำหนักของมันนะเนาะแต่จริงๆแล้วไม่เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ก็เล็กน้อยเหมือนกันนะก่อนที่จะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่โต ดังนั้นทุกการกระทำเป็นเหมือนการเพาะหว่านเมล็ดพันธุ์ เราเพาะหว่านชนิดแบบไหนเมล็ดพันธุ์ประเภทใดเราก็ต้องเก็บเกี่ยวผลในสิ่งนั้นของมันเป็นแน่นอน นั้นการกระทำมันจึงไม่ได้สำคัญเท่ากับ การกระทำมันไม่ได้สำคัญอยู่ตรงแค่ว่าเธอทำอะไรเนาะหรือว่ารูปแบบมันเป็นแบบไหนแต่มันอยู่ที่นัยยะสำคัญของเจตนาและแรงจูงใจของเราด้วย หากว่าการกระทำนั้น เป็นเรื่องเล็กๆอ่ะแต่มันก็มาจากความคดโกงจริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเธอทำเรื่องใหญ่ๆที่ก็มาจากแรงจูงใจของความคดโกงนั้นเมื่อการกระทำนั้นเป็นไปด้วยความคดโกงอย่างแน่แท้ผลตอบรับกลับมาก็จะบิดเบี้ยวด้วย ไม่เพียงแต่เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวหรือดอกหญ้านะผีเสื้อกระพือปีกที่นี่อีกหลายพันไมล์จะเกิดทอร์นาโด นี่เป็นปรัชญาของกรรมที่ล้ำลึกถ้าเราโยนก้อนหินก้อนหนึ่งเนาะลงในบ่อน้ำเล็กๆนั่งดูสิ พอก้อนหินกระทบผืนน้ำก็จะเกิดวงละลอกคลื่นเป็นชั้นๆกระเพื่อมออกไป กระทบขอบบ่อหรือขอบสระเมื่อไหร่มันจะตีกลับเข้าตรงกลาง แต่บางครั้งอ่ะ การกระทำเราเหมือนโยนก้อนหินลงไปในบ่อน้ำใหญ่ๆเธอก็ไม่รอดูด้วยซ้ำว่า <laughs> วงละลอกของคลื่นกระเพื่อมถึงขอบสระแล้วหรือยังบางทีเธอก็ลุกไปที่อื่นเนาะเราก็เลยไม่เห็นภาพของละลอกคลื่นที่มันกระเพื่อมไปจนกระทบขอบสระแล้วก็ตีกลับเข้าสู่ตรงกลางด้วยเหมือนกัน นั้นบางครั้งการเข้าใจเรื่องของกรรมครับมันก็เลยกลายเป็นบางอย่างที่ซับซ้อนหรือว่าละเอียดอ่อนเสียจนมองไม่เห็น ขอบสระที่มันใหญ่ไพศาลมากๆห่างไกลจากจุดที่เราโยนหินนะเนาะบางครั้ง น้ำที่ตีเป็นวงกระเพื่อมมันหายไปนะ ระลอกคลื่นอ่ะดูเหมือนมันหายไปกลางสระเนาะ แต่แรงกระทำไม่ได้หาย แม้มันไม่ปรากฏให้เห็นวงกลมที่แบบกระเพื่อมออกไป จนถึงขอบสระคือมองไม่เห็นแล้วเนาะมันไม่ปรากฏให้เห็นด้วยดวงตากระนั้นแรงกระทำก็ยังส่งไปจนถึงขอบสระแล้วตีกลับเข้ามาอยู่ดี เปรียบเทียบอ่ะเหมือนเวลาที่เราทำไม่ดีเนาะเราตบหน้าใครสักคนหนึ่งอ่ะเพราะมันชัดมากเลยนะเวลาที่เขาตบกลับมาปังคืนทันทีเนี่ยมันก็เหมือนโอ้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้แบบว่าไม่ต้องอธิบายเลยนะเนี่ยชัดเจนมากเลยเนาะแต่มันก็มีใช่ไหมบางทีเราก็ทำดีไปมากมายโยนหินไปก็หลายก้อนเนาะเอ๊ะเขาก็ไม่เห็นความดีของเราเขาก็ไม่รู้ค่าสักทีเขาก็ไม่เห็นตอบสนองกลับมาด้วยรอยยิ้มหรือคำชื่นชม อันนี้มันก็เหมือนกับการกระทำกรรม บนการโยนก้อนหินไปในบ่อน้ำใหญ่ๆเนาะมันมีเวลามันมีห่วงโซ่ของกรรมเนาะที่มันจะมีระยะ ของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ยังไงเสียไม่ว่าจะใช้เวลาสั้นหรือยาว ผลของกรรมนั้นก็จะกลับมาหาเราในวันหนึ่งวันใดอย่างแน่นอน มันสิ่งนี้มันกำลังสะท้อนหรือเตือนสติเราอะเนาะว่าอย่านึกว่าเราทำดีแล้วมันไม่มีค่าที่เราคิดว่ามันไม่มีค่าเพียงเพราะใครเขาไม่ชื่นชมใครเขาไม่เห็นมันเขาไม่พูดถึงฉันเลยเปล่า ถ้าเธอได้ทำสิ่งที่งดงามเหมือนการเพาะหว่านเมล็ดไปวันนี้มันอาจจะยังไม่แทงต้นอ่อนขึ้นมา ไม่ได้ผลิดอกหรือว่าไม่ได้ออกผลไม้ที่หวานชื่นให้เรารับประทาน แต่หากว่าเราเฝ้าแต่ทำสิ่งนั้นอยู่ต่อไปวันหนึ่งผลของมันก็จะกลับคืนมาหาเรา และในทำนองเดียวกันอะไรที่ทำความดีจะต้องกลับมาหาเธอแต่ถ้าเธอทำบางสิ่งที่ไม่ดีแม้เพียงเล็กน้อยแค่ขโมยเศษฟาง ก็อย่าคิดว่าก็แค่เศษฟางเองจะเป็นไรไปเล่าไม่ ถ้าเราได้ทำบางสิ่งที่เป็นการลักขโมย ไอ้นิสัยแห่งการลักขโมยนี่แหละที่จะฝังลึกลงไปในตัวเรา พฤติกรรม ขโมยเศษฟางอาจจะไม่เกิดซ้ำอีกเลยเนาะเพราะว่าครั้งหน้าเราจะขโมยเงิน5 บาท ครั้งต่อไปเราจะขโมยขนมปังครั้งต่อไปเราอาจจะถึงขั้นโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองเนาะสิ่งที่มันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยก็คือ นิสัยใจคอที่ถูกสร้างขึ้นจากข้างในแม้รูปแบบพฤติกรรมจะเปลี่ยนไปตามเวลาตามลักษณะการเติบโตของสถานการณ์หรือบริบท แต่จริงๆแล้วมันยังคงเป็นเรื่องเดิมเรากำลังสร้างนิสัยสร้างบุคลิกภาพบางอย่างที่ดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับสิ่งเล็กๆนี่แหละ เหมือนกับ ดอกหญ้าหรือดอกไม้ เนาะที่มันจะมีผลกระทบ ต่อสิ่งที่ไกลออกไปในอนาคต พฤติกรรมใดก็ตามที่เราหรือเธอหรือใครหรือเขาทำอะเนาะ มันลิขิตดวงดาว มันเปลี่ยนทิศของดวงดาวหรือว่ามันโยกย้ายดวงดาวเลยทีเดียวหมายถึงว่ามันเป็นผู้กำหนดชะตากรรมถ้าดวงดาวนี้หมายถึงโชคชะตาหรือสิ่งที่เรากระทำที่เรียกว่ากรรมลิขิตนะเนาะ ไอ้สิ่งที่เรากระทำนั่นแหละจะกำหนดชะตาชีวิตหรือชะตากรรมของตัวเธอเองด้วย นั่นก็เป็นเรื่องที่สวยงามถ้าเราจะได้ตระหนักถึงความโยงใย ระหว่างรูปแบบการกระทำไหนด้วยแรงจูงใจประเภทใด และผลอันสะท้อนกลับที่มีตัวของเวลาเป็นเงื่อนปม ในการจะปรากฏหรือไม่ปรากฏแต่สิ่งอันเป็นแน่แท้ก็คือไม่มีการกระทำใดสูญหายไปเฉยๆถ้าเราลงมือกระทำไม่ว่าด้วยในระดับของจิตใจระดับของถ้อยคำหรือพฤติกรรมที่แสดงออกทั้งหมดจะสะท้อน กลับมาหาตัวเธอ